สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนเลยอยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอด วันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะ ก็มากันทั้งหมด3คนก็จะมี
สวัสดีครับผมต้นมันป่าครับ
แล้วก็พี่เบิร์ดนะ
สวัสดีครับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับพี่ FC ครับ
ก็วันนี้พวกผมก็มา
ตั้งแคมป์เก่าไม่รู้ของนายพรานหรือว่าของพี่ FC ที่ร่วมอาชีพด้วยกันนะหรือว่าของพี่ๆที่ถ่าย YouTube เหมือนกันอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครนะครับ
ครับ
เราก็จะขอนะพักคืนพักแรมกันตรงนี้ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะประกอบอาหารกันก่อไฟกันนะเพราะว่ามีเมนูย่างกลัวเมนูย่างเนี่ยมันจะสุกยาก
ใช่ ใช่
เพราะเราเนี่ยหิวมากๆนะครับพี่ FC ครับ
ใช่ครับ ก็โอเคครับผมขอพี่ๆเพื่อนคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเรามาก็เราไม่ได้ถ่ายเนาะเราก็มาถ่ายกันตรงนี้เลยพวกผมก็กลัวพี่ๆเพื่อนแบบเบื่อใช่ไหมเบิร์ต
ครับผม
ก็โอเคครับเดี๋ยวพวกผมขออนุญาตก่อไฟแล้วก็ทำอาหารกันก่อนไป ทำอะไรครับ
ก็จะก่อไฟนะ
พี่เบิร์ดก็จะก่อไฟนะพี่ๆเพื่อน ก็วันนี้ ผมแล้วก็ต้นมันก็จะเป็นคนทำไก่นะพี่ๆเพื่อน
เยอะนะเยอะนะพวกในใจพ้องมีนะ เดี๋ยวพี่ทำเองก็ได้ไก่อะเดี๋ยวพวกเองหุงข้าวเลย
อะไรนะ อ๋อ
เดี๋ยวหุงข้าวกับน้องต้นมัน ตอนนี้ไฟของเราก็เริ่มติดแล้วนะพี่ FC ใช่ไหมบาส
จะติดปะ
ติดแล้วครับ
ก็โอเคครับพี่ๆเพื่อนเดี๋ยวผมพี่เบิร์ดน้องต้นมันขออนุญาตก่อไฟก่อนนะเพื่อจะประกอบอาหารนะเบิร์ดนะ
ใช่ครับผม
ไป ก็โอเคนะพี่ๆเพื่อนก็ ผม น้องต้นมันก็จะเป็นคนหุงข้าวนะ
ใช่ครับ
ก็ตอนนี้เราก็จะซาวข้าวกันนะพี่ๆเพื่อน ก็คือ ก้นหม้อนี่คือโดนน้ำไม่ได้นะพี่ๆเพื่อนก็คือถ้าโดนน้ำนี่คือ เราอยู่ไม่ได้เลยนะฝนตกหนักแน่ ก็คือคนแถวบ้านพวกผมนะถือนะ
ใช่ครับ
คือถ้าอยู่ในป่านี่ก็คือก้นหม้อนี่คือโดนน้ำไม่ได้เลยถ้าโดนน้ำนี่โหอยู่ไม่ได้เลยฝนตกหนักแน่
ใช่ครับ พี่เบิร์ดก็ทำหน้าที่ย่างไก่นะ
เราก็ก่อไฟ2กองนะ
ใช่
อีกกองหนึ่งก็จะย่างไก่นะพี่ๆเพื่อนอีกกองหนึ่งก็จะหุงข้าวนะ
หุงข้าว ทำอาหาร
ใช่
สีนี้เหมือนนมเลยนะ สีข้นมาก
ก็โอเคครับพี่ๆเพื่อนเดี๋ยวผมแล้วก็น้องต้นมันขออนุญาต หุงข้าวกันก่อนนะ นี่ครับพี่ๆเพื่อนตอนนี้ผมก็ได้หุงข้าวนะก็คือผมเร่งไฟแบบโหติดอย่างหนักเลยนะพี่ๆเพื่อน ก็ข้าวก็เริ่มเดือดแล้วนะ
เดือดใหญ่เลยอะ
ใช่คือแบบนี้นะต้องทำแบบนี้นะเบิร์ดนะถึงจะเดือดไหวนะ ใช่ตอนนี้นู่นนะไก่พี่เบิร์ดก็โหน่ากินมากเลยนะพี่ๆเพื่อนนั่นนะ นี่นะพี่เบิร์ดก็ได้ผูกเปลแล้วนะ น้องต้นมันก็ทำที่นั่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับพี่เพื่อน เดี๋ยวผมขออนุญาต ดูข้าวก่อนนะว่าไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้นะครับพี่ๆเพื่อนน้ำผมก็เดือดแล้วนะไข่เราก็ต้มกันแล้ว ก็เหลือใส่มาม่านะ
ใช่ครับ
ก็โอเคครับขออนุญาต ใส่มาม่าก่อน แล้วก็รอให้น้ำเดือดก่อนนะพี่ๆเพื่อนไป ตอนนี้ก็พี่เบิร์ดก็ได้เปลี่ยนจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ตรงนี้ก็มีถ่านแดงนะพี่ๆเพื่อน ก็น่ากินมากเลยนะนี่ครับเชฟวันนี้ก็ กลัวควันไฟนะร้องไห้หลายรอบด้วยนะ ก็โอเคครับพี่ๆเพื่อนเดี๋ยวผมต้นมันก็พี่เบิร์ดขออนุญาตเร่งกันทำ อาหารก่อนคือตอนนี้พวกผมคือหิวกันมากนะ ขออนุญาตทำกันก่อนนะตอนนี้นะพี่ๆเพื่อนคือไก่พี่เบิร์ดก็สุกแล้วนะ ก็ข้าวน้องต้นมันก็ได้อังแล้วนะก็คือไข่
ใช่ครับ
ก็น้ำก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะพี่ๆเพื่อนเดี๋ยวผมต้นมันแล้วก็พี่เบิร์ดขออนุญาตหาที่กินข้าวกันก่อน กับข้าวเราก็สุกแล้วใช่ไหมเบิร์ด
เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ก็เนี่ยไก่นะพี่ๆเพื่อน
บาสชิมเนื้อไก่ดิ
คือน่ากินมากครับ ก็ตอนโอ๊ย ร้อนร้อนร้อน
แป๊บหนึ่งนะต้นไม้
โอเค
แบบนี้บอกมาด้วย
เราได้ฉีกกินกัน
คือร้อนมากเลยนะพี่ๆเพื่อน นี่ ก็
บ๊ายบายพี่เบิร์ดจ้ะแม่
กับข้าวเราก็สุกหมดแล้วนะพี่ๆเพื่อน
โอเคครับ
โอเคครับ
เราก็มากินอาหารกันนะ
เดี๋ยวพวกผมขออนุญาต รับประทานอาหารกันก่อนนะ
ครับผม
ก็โอเคครับเดี๋ยวพวกผมขออนุญาตรับประทานอาหารกันก่อนนะ
กับข้าวก่อนนะ
ร้อนได้ใจเลย
ร้อนไหม
ใช่
คำโตๆครับ ไก่เรียบสิ จับให้หน่อยบัส
อื้อหือ
จับ เนื้อไก่เน้นๆจับดิ
ร้อน
จับตัวมันน่า เนื้อไก่พี่ FC
เป็นไงครับนี่พี่เบิร์ดกิน น่าอร่อยมากเลย เดี๋ยวผมก็จะกินนะ ประมาณเป็นไง
ร้อนนะ
เนื้อนุ่ม
สุดยอดเลยพี่ FC ครับ
ร้อนนะพี่เพื่อนแล้วก็อร่อยมากเลยนะ ก็จะลองชิมดูมาม่านะพี่เพื่อน
สุดยอดเลยบาสเลย สน้ำมาม่า
โอ้โห คืออร่อยมากพี่เพื่อนก็โอเคครับ เดี๋ยวผมต้นมันแล้วก็พี่เบิร์ดขออนุญาตรับประทานอาหารกันก่อนนะโอเคครับพี่เพื่อนคือตอนนี้ผมพี่เบิร์ดแล้วก็น้องต้นมันก็ได้รับประทานอาหารกันเสร็จแล้วนะ ก็เราก็ได้ผูกเปนอนเล่นกันนะ ก็เราคิดว่าเดี๋ยวเราก็จะนอนพักกันนะพี่ๆเพื่อนก็เราก็ได้ก่อไฟไว้ทิ้งกันไว้ ก็ไม่รู้ว่าคืนนี้เราจะได้พบเจออะไรหรือเปล่าก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวผมพี่เบิร์ดแล้วก็น้องต้นมันขออนุญาตนอนพักกันก่อน ก็โอเคครับพี่ๆเพื่อนคือตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มนะก็คือพี่เบิร์ดก็ได้นอนเล่นอยู่บนเปลผมก็ลงมาจากเปลนะก็คืออากาศหนาวนะผมก็ลงมาผิงไฟนะพี่ๆเพื่อนคือหนาวมากเลย ก็น้องต้นมันก็จะอยู่ด้านนู้นนะต้นมัน
ใจไหนกันเต็มเลยดูเนี่ย
ก็โอเคครับพี่ๆเพื่อนเดี๋ยวผมพี่เบิร์ดแล้วก็น้องต้นมันขออนุญาตนั่งคุยกันก่อนนะก็เดี๋ยวไว้เจอกันในยามดึกรอบหนึ่งพี่ๆเพื่อนก็โอเคครับพี่ๆเพื่อนคือตอนนี้ผมก็ได้กลับมายังเปผมแล้วนะก็คือตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มครึ่งแล้วพี่เบิร์ดก็จะนอนอยู่ฝั่งโน้นน้องต้นมันก็สุมไฟสักเต็มที่เลยนะพี่เบิร์ดก็ร้อนนะ ก็นู่นนะพี่ๆเพื่อนน้องต้นมัน ก็โอเคครับเดี๋ยวผมพี่เบิร์ดก็จะ น้องต้นมันก็จะยังไม่นอนนะพี่เบิร์ดบอกว่าจะนอนใช่ไหมเบิร์ด ก็ไม่รู้ว่าพี่เบิร์ดนอนหรือยังนะก็โอเคครับผมแล้วก็น้องต้นมันขออนุญาตนั่งคุยกันอีกสักพักหนึ่งก็ไม่รู้ว่าค่ำคืนนี้เราจะได้พบเจออะไรหรือเปล่าก็ฝากติดตามพี่ๆเพื่อนไว้ด้วยนะ ก็ถ้าเจอสัตว์ป่าเดี๋ยวผมก็จะถ่ายพี่ๆเพื่อนได้ดูกันเดี๋ยวไว้เจอในยามดึกอีกรอบหนึ่งครับ เออ
เฮียตัวอะไรวะ
เฮ้ย
เป็นไรพี่เป็นไร
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรวะ ไอ้บาสไอ้บาส มีดมีดมีดอยู่ไหน
เฮ้ยพี่
ตัวอะไรวะ
ตัวอะไรวะ
เช้า
จะเอามีกล้องงี้
ตัวอะไรวะ
ไม่รู้ ตีอะไรวะ
ตีหนึ่งตีสองอะพี่
เดี๋ยวคือมันเวบะต้องถูกน่าจะรู้
ไอ้เบิร์ด
หายไปไหนแล้ว
เฮ้ยหายแล้ว
กูเห็นต้นไม้เขย่าแม่งทั้งต้นเลยอะบาส
ฮะ
เฮ้ย
ผมยังนอนได้อีกไหมเนี่ย
เอ็งนอนตรงไหนเมื่อกี้
ตอนนี้
นี่ไม่ใช่เหรอ แล้วมันไปไหนแล้ววะ พี่ตกใจหมดเลย ดูดิ
คือพี่ๆเพื่อนคือมันอยู่ตรงนั้นนะ
มันอยู่ตรงนั้นน่ะ
มันอยู่ตรงนั้นเลยนะ
เออ
ตัวอะไรวะ
คือผมตก ไม่รู้อ่ะ
พี่ FC รู้ไหมครับว่าเป็นคือตัวอะไร
ใจเลยพี่เบิร์ดเรียกผมนี้ผมต้อง
เมื่อกี้พี่ตกใจเสียงหลงเลยอะ
ผมว่าคืนนี้ผม
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ตัวนั้น ตัวอะไรวะน่ะ มันวิ่งขึ้นไปนู้นแล้ว
เออคุยช่องโอ้ยวะ
ไหนพี่
นั่นน่ะไอ้บาสส่งไฟเลยต้นมันหาฟืนนั่นน่ะนั่นน่ะ มีด
นั่นน่ะ
ตัวอะไรวะ ไปปะปอยเอาไฟไป ตัวอะไรวะน่ะ
ไปดูนะพี่
เหมือนเป็นแม่มันเอาต้นมัน
ไหนพี่
เหมือนพยายามมาแกล้งเราหรือเปล่า
ไม่รู้นะ
แต่พี่จะถามไม่ได้พูดผิดอะไรนะ
ใช่
มีสองตัวแล้วน่ะต้นมัน
เออคุณจะนะ
ไหนเออเออ
ทำไมทีแรกพี่เจอผมยาวนะ เอ็งเจอผมยาวไหมต้นมัน
ใช่พี่
ทำไมนี้ผมสั้นวะ
ไม่รู้นะ
เสียงเดิมมีเซอร์เอออยู่ว่ะ ลองกินส้มนะแม่ลองให้นะแม่ต้นมันนะ
อืม
ไม่ใช่ว่า
ใช่ครับ
ไม่ใช่บะ
ใช่ครับ
แม่เขาจะโดนมาหาเรา
ใจพ่องครูนะ ใจเหลือพ่องครูนะแน่ต้นมันนะเจอเดินท้องโยนเนาะเยอะ
ใช่ครับ เออ
เดี๋ยวผมจะอธิบายให้น้องต้นมันฟังนะ ฟังนะ เฮ้ยมันไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันขึ้นข้างบนแล้ว
มีดมาพี่มีดมาเอามีดมาบัส
มีที่นู่นนู่น
เอานี่วะเยอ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 ะ
ตามมันไปตามมันไป
ไม่ตาม ตามเหรอ
เฮ้ยมันอยู่นั้นต้นไม้
มันดูบนแล้วทุกคน
แล้วไอ้ตัวเล็กไปไหนอ่ะ ไอ้ตัวเล็กไปไหน พี่เจออยู่นะ เฮ้ย เฮ้ยระวังมันโดนใส่นะ มึงจะมากวนพวกกูทำไมวะ ต่างคนต่างอยู่ดิ มึงอยากตายรอบสองเลย ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
มึงอยากตายอีกรอบเหรอ
มันน่ากลัวมากเลยนะทุกคน เสียงอะไรวะ
นางไม้ปะวะ
ไม่รู้นะ
น่าจะไม่ใช่นะพี่ว่า
เหมือนในนี้เลย มันก่อนสมัยก่อนเลยพี่ไอชุดเนี้ยเป็นชุดสมัยก่อน เราจะได้ ว่าจะที่จะทางนะ
ถ้าเป็นเจ้าที่เจ้าทางก็พวกผมขอนอน ฮะ ที่แรกพี่เจอตัวเล็กอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ อันนี้ขึ้นไปนู่นแล้วนะ
มันขึ้นไปอยู่นู่นนะ
ต้นมัน เหมือนเป็นชุดสมัยก่อนเลยว่ะ
ใช่
ใช่ไหมบาส
ใช่ครับ
เรากลับไปที่แคมป์ก่อน ไปที่แคมป์
ดังพี่เอ้ยเริ่มจะดังพี่แล้ว
FC ช่วยกันดูทีนะ ว่ามันคือตัวอะไรนะ คือผมตกใจเจอตอนเจอบนต้นไม้เนี่ยมันรีบวูบลงมานะ
ไอ้จุดนี้ผมไม่เคยเจอเลยนะ
ที่ไหน
ไอ้จุดนี้ผมไม่เคยเจอเลย
อ๋อไม่เคยเจอ
ใช่ รีบอะไร
ต้นมันเราต้องระวังตัวมาก
เพื่อนนะ
มันดังห้อยขา ตัวจะหยดตัว ปี ฮะ
เนี่ย
ต้นมัน
อ๋อ
เมนเดือกองกองเยาอ่ะ
เออ
เดือเดนะ
เออ
เกเกเกเดือทางโยนนั่นแหละนะ
เออ
เออเกชินอทางโย รีดามีที่ไหนนะบ้านเนี่ยเกชินอทางโย โยมีเยอะโย ไหนก็รู้ ไหนก็ไหน
เออ
คือผมก็คุยคือตอนนี้ไฟก็ลุกลามแล้วนะ
ที่ผมได้กรอกน้ำมาก็ได้หมด
ฮะ มันไปไหนวะ
เฮ้ย ต้นเสือไหม เดี๋ยวไปไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว แล้วลูกมันหายไปไหนอะพี่
ฮะ
เฮ้ยลูกมาแล้ว ลูกเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้
อยู่ดีก็ให้ยาวตัวเอง อาจจะไม่ติดแล้วนะพี่เนาะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาให้ดีวะเรา อันนี้ตีอะไรตัวมัน
ตี 2อะจะตี 3แล้วนะ
ตีสองแล้วใช่ไหม คือใกล้ๆจะเช้าแล้วอ่ะดูพระจันทร์เนี่ยตกไปข้างล่างแล้วอ่ะ
ใช่ จะกลับมาสว่างเหมือนเดิมแล้วพี่จัน
เออ
คือแบบเสียงมันโหยหวนนี่คือดังมากเลยนะพี่ๆเพื่อน
โคตรน่ากลัว
ใช่ใช่
PFC ช่วยดูทีนะว่ามันคือตัวอะไร
ถ้าใครรู้นะพี่ๆเพื่อนคอมเมนต์กันมานะครับว่ามันคือตัวอะไรนะครับ
ดูดิ
ไปนะ
เจอว่าต้นมัน
ใช่ใช่ใช่
มันคือตัวอะไรวะพี่ไม่เคยเจอเลยนะเว้ย
ไม่เคยผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน นี่ครั้งแรกเลยนะที่ผมมาที่เนี่ยแล้วก็เจอ
พี่ก็เหมือนกัน ไม่น่าละทำไมแคมป์นี้ดูเหมือนร้างๆไม่ค่อยมีคนมาถ่ายเพราะเจอแบบนี้เนี่ยปกติถ้าแคมป์แบบคนมาถ่ายคลิปเนี่ยมันจะเจอบ่อยนะ
ใช่ ใช่
แบบมันจะดูสะอาดกว่านี้ อันนี้นี่คือรกร้างเลยอะถ้าพวกผมไม่มานะคือแบบ รกกว่านี้ใบไม้นี่เต็มเลยก่อนเราเข้ามานะต้นมันเนาะ
ใช่
ดูเลย
แล้วก็มาตอนไหนไม่รู้แล้วก็ ลูกเขานี่ปีนต้นไม้ตอนไหนไม่รู้นะ
เออพี่ไม่รู้นะ
เออ
จริงๆตอนปีนต้นไม้เราต้องได้ยินแล้วนะ
ใช่
คือพี่เจออีกทีรู้ปุ๊บต้นไม้มันเขย่าแรงกว่านี้ทีแรกอะทุบๆเลย พี่ตกใจ ก็มันรูปลงมาจากต้นไม้อะ
เออกวักมือเรียกอะพี่ มีอะไรครับ
ท้องพองคูลองมือไว้นะ
อืม
ท้องพองคูลองมือไว้ อะไรบาสเจออะไรอีก นี่แหละมีต้องผืนนี่เลยตัวนี้
ไฟก็เริ่มติดเลยนะ
ไฟลุกแล้ว
อ่านี่นะทุกคน เออ
มันไปไหนวะเบิร์ด
คนไปไหนเหรอ
ปล่อยมัน ปล่อยมันปล่อยมัน
เราจะไม่ลบลู่ดีกว่า แต่เราลบลู่นี้ไม่แน่อาจกลับมาหาเราต่อ ปล่อยเลย
ตัวเองไปนอนก่อนเลยเอามีดไหมพี่
นี่ไม่ละพี่
มีดอ่ะ อยู่นี่อ่ะ บาสพุ่งไปข้างนอกก่อนเลย ต้นมันนอนเลย
ยังไม่ง่วงเลยพี่
มานอนกับพี่นี่มา
ไม่
จะนอนไหน
นอนที่
อยู่
นอนที่เดิม เดี๋ยว
ผมก็จะเข้านอนนะ
นอนกันเลย ได้ยินไหมบาส
ก็ ได้ยินก็โอเคครับพี่ๆเพื่อนคือตอนนี้ผม
โอ้ย
ก็จะนอนแล้วนะพี่เบิร์ดก็อาจจะเป็น
ก็ผมจะเป็นคนดูแลให้
คนเฝ้ายามนะพี่ๆเพื่อน
เช้าแล้วเหมือนกัน
ก็โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนอนก่อนนะพี่ๆเพื่อนก็คือได้นอน
ก็ปล่อย อากาศดีไม่ร้อนเลย คือผมพามาแล้วก็ต้องดูแลให้ดีที่สุด
นาน ก็นานแต่ก็ไม่นานมากนะพี่ๆเพื่อนก็โอเคครับ
เชื่อพี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวไว้เจอกันในยามเช้านะไม่รู้ว่า
ไปเฝ้าระวังของก่อน
จะมาอีกไหมตัวนั้นอะถ้าใครรู้คอมเมนต์กันมานะพี่ๆเพื่อนก็โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนอนก่อนนะเดี๋ยวไว้เจอในยามเช้าครับ อะ อะไรวะเบิร์ด
เสียงอะไรอะ
ไม่รู้ พี่ผมว่าอะไรนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ประมาณ
เฮ้ย
ใจ
พี่
ไป
เบิร์ด
พุ่งไป
เฮ้ย
เบิร์ดใจเย็น
เบิร์ดค่อยมาก่อน
ถอยออกมา
เข้ามา
ไปพวกเองรอที่แคมป์เลยระวังระวัง
เข้ามาก่อน
พี่ต้องนึกถึงความปลอดภัยตัวเองมากกว่าเว้ย
เบิร์ดถอยออกมา
มันยังอยู่เลย
มันกลับมาอีกแล้ว เราไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะ อยู่ดีก็ เขาจะมาทำร้ายเรา
ไม่เป็นไงบ้าง ระวังตัวเองนะไม่มีใครเป็นไรใช่ป่ะ
คือผมก็
ไม่มีครับ
คือผมสะดุ้งตื่นนะพี่เบิร์ดได้เรียกนะพี่ๆเพื่อน
ผมได้ยินเสียงนานแล้ว แล้วผม
พี่ได้ยินพัก
ผมคิดว่าพี่คุยกับพี่
ใหญ่เลย ไม่ใช่ไม่ใช่
นะ แล้วผมคิดว่าพี่คุยพี่
เฮ้ย
อะไรวะเบิร์ด
เฮ้ย ต่างคนต่างอยู่ดิวะ
อะไรวะเบิร์ด
ไม่รู้อ่ะ
มีเสียงแล้ว
เสียงน้ำอ่ะน้องต้องมา
ใช่
ระวังนะเว้ย
เฮ้ย โอ้ด้านบน อะไรวะ
ใช่ป่ะเองไปนอนเลย
ไม่ใช่
ไม่ต้องสุ่มละไม่ต้องสุ่มละ ดับไฟไปเลยเดี๋ยวมันจะเป็นจุดเด่นแต่พี่เคลียร์เอง นอนเลยบัส
ฮะ
นอนพักก่อนเลยเดี๋ยวกูดูให้
โอเค แล้วผมก็จะขอตัวนอนรอพี่ๆเพื่อนเดี๋ยวไว้เจอกันในยามเช้าครับก็โอเคครับพี่ๆเพื่อนก็คือตอนนี้ก็เช้าแล้วนะพี่เบิร์ดก็ได้เรียกผมลุกขึ้นมาแล้วเป็นเวลาตีอะไรแล้วนะเบิร์ด เบิร์ด
จะเช้าแล้วครับ
อ๋อจะเช้าแล้วนะ ก็พี่เบิร์ดแล้วก็ผมแล้วก็น้องต้นมันได้เจอไอ้ ตัวสัตว์ประหลาดนั่นนะแล้วก็ ผมก็ได้นอนแล้วก็พี่เบิร์ดก็เป็นคนเฝ้าให้นะ ก็โอเคครับพี่ๆเพื่อนเดี๋ยวผมพี่เบิร์ดต้นมันก็จะปิดคลิปกันตรงนี้เลยเดี๋ยวพวกผมก็จะขอพี่ๆเพื่อนเก็บข้าวของให้เสร็จก่อนก็ขอพี่ๆเพื่อนคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปโอเคครับผมก็ขอลาพี่ๆเพื่อนแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผมไปทำคลิปที่ไหนผมก็ฝากพี่ๆเพื่อนติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใน EP หน้าครับ